นี่เรามาที่ซัมเมอร์ตีดอยู่แล้วนะ
อ่ะถ่ายอยู่
รู้ป่าวว่าฉันใช้โทรศัพท์ทำไมอะ
ฉันมานั่น
ไอ้บ้า
นั่น
เต้นอะไรกัน
ตอนนี้เรามารีวิวหมึกกรุบ
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดเลย เผ็ดโคตร
รีวิวหมักบัง หยุดอันนี้มันหยุด
อย่าลืมกด
โอเค
@winairaksapan ด้วยนะ
ว้าว
นะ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 ว้าวมานะนะ
ได้แล้วเดี๋ยวฉันไปโชว์เพื่อนคนต่อไปก่อน นี่เพื่อนจะกินน้ำถึงไหนนะฮะ จะกินยังไงไว้ เยี่ยม ฮะ อ๋อ
อย่าให้ใครจับได้นะ
ไม่มีใครจับได้หรอกและฉันขอบอกเลยว่าวันนี้ เราจะมากี่นาที
จบตอนนี้เลยก็ได้นะ
อ่ะทุกคน อีกแค่นี้นะ1 นาที ไม่